สวัสดีค่ะมาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักสามเศร้าของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ค่ะ เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่าในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มจากพลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ 8 ดาบ Page of Cup 8 ถ้วย 5 ถ้วย อยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับว่า มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้เครียด ต้องตัดสินใจอะค่ะ เหมือนกับว่าอยู่ต่อก็ไม่มีความสุขเนาะ คิดจะ move on ก็ move on ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าใจรักใจผูกพันมั่นคงกับเขาในตรงนี้ รักฝังลึกค่ะ ในตอนนี้รู้สึกคิดถึงเขานะ เหมือนกับคุณกับเขามีปัญหากันค่ะ อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะในช่วงนี้ หรือ มีการบอกเลิกกัน มีการงอนกันค่ะ แล้วยังไม่ได้คุยยังไม่ได้เคลียร์ใจนะ King of Wands ค่ะ 5 เหรียญ 7 ถ้วย ยิ่งขึ้นมาตอกย้ำนะคะ ว่าเป็นช่วงเวลาที่ขาดการดูแลเอาใจใส่จากคนรักนะรู้สึกถึงความหวาดระแวง รู้สึกถึงความไม่มั่นใจค่ะ สำหรับคุณแล้วคุณชัดเจน คุณจริงจัง คุณมั่นคงกับความสัมพันธ์ The Emperor ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้ขึ้นอยู่กับเขาเลย เขาจะเป็นคนที่เลือกที่จะตัดสินเนาะว่าจะอยู่จะไปในตรงนี้ค่ะ บอกเลยว่า สำหรับตัวคุณเองแล้วคุณเองไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้นที่จะ move on ไปเองได้อะค่ะ ในตรงนี้เนาะเหมือนกับ จะอยู่จะไปจะมาหรือว่าเวลาที่เขาจะมีให้เนี่ยขึ้นอยู่กับเขาค่ะ Queen of Wands 6 ไม้โอเคค่ะ ในตรงนี้นะคะสำหรับพลังงานของชาวธาตุไฟแล้วอ่ะก็บอกเลยว่าในหลายๆคู่นะคะ มีปัญหามีประเด็นกันกับคนรักนะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างที่จะ อาจจะเสียใจอยู่ในบางคนอาจจะนอนร้องไห้เลยก็ได้นะในตรงนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันรู้สึกได้ถึงความน้อยใจ รู้สึกถึงความอ้างว้าง รู้สึกว่าคุณรักเขามากอะแต่เหมือนกับเขาไม่ค่อยแคร์คุณเลย หรือเขาไม่ให้เวลากับคุณ หรือเขาไม่ได้ทำให้คุณมั่นใจได้เลยอะค่ะ ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะยังไงต่อ เหมือนเวลามีปัญหามีประเด็นกันเป็นฝ่ายคุณที่จะต้องเป็นฝ่ายรอ เป็นฝ่ายแบบ ต้องเป็นฝ่ายยอมเขาอะในตรงนี้ก็รู้สึกอึดอัดอยู่นะ แต่ก็อย่างนั้นแหละค่ะ ถ้าเผื่อเขากลับเข้ามาเคลียร์ใจ ตอนนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณ คิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์เลยแหละ เพราะว่าการอยู่คนเดียวแล้วมันบวกกับความมีเรื่องไม่เข้าใจกันไปด้วยค่ะ มันทำให้รู้สึกหวั่นไหวเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ ลึกๆแล้วกลัวความผิดหวังกลัวความเสียใจค่ะ กลัวว่าจะต้อง จากกันจริงๆ หรือ move on กันจริงๆนะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานในตรงนี้บอกเลยว่าคุณมั่นคง คุณยังไม่อาจเปลี่ยนใจได้ในตอนนี้แน่นอน เหมือนกับยังไงเราก็ยังรักยังรอยังคงให้โอกาสเขายังคงรอการกลับมาของเขาหรือรอการกลับมาเคลียร์ใจของเขาค่ะ หกไม้ขึ้นมาปิดท้ายค่ะ ในตรงนี้เนาะมีโอกาสอยู่แล้วค่ะ ที่คุณกับเขาจะได้กลับมาคืนดี return นะ อาจจะมีเรื่องให้งอนมีเรื่องให้โกรธในตรงนี้เป็นไปได้สูงเลยว่าจะโกรธกันจากเรื่องของเวลาจากเรื่องของการ take care ดูแลกันค่ะ มีการกลับมาเคลียร์ใจ มีการกลับมา return คืนดีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในตรงนี้เนาะก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุไฟค่อนข้างที่จะ เหงาเหงาอ้างว้าง แล้วก็รู้สึกหวั่นใจหวั่นไหวค่ะ ในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนาะมันทำให้กลัวค่ะ กลัวที่จะผิดหวังกลัวที่จะเสียใจ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในตอนนี้ เขาเป็นยังไงบ้าง เขาคิดยังไงกับคุณ พลังงานเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย 9ดาบค่ะ 4ถ้วย Queen of Pentacles The Star ค่ะ Wheel of Fortune Nine of Swords 10ไม้ The Sun The World และ The Hierophant ค่ะ โอเคค่ะสำหรับตอนนี้เนาะพลังงานของเขาก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องเครียด มีเรื่องให้เขาเหมือน ไม่ได้สบายใจอะค่ะในช่วงนี้ตอนนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะยุ่งเหยิงเหมือนกันนะชีวิตที่เป็นอยู่ เพราะว่าเขาต้องประคับประคองทั้งสองทางค่ะ เขาต้องดูแลทั้งสองทาง แล้วก็ เหมือนเป็น อะไรที่วุ่นวายสำหรับเขาพอสมควรแหละ ในตอนนี้เขามีเรื่องงอนคุณโกรธคุณเหมือนกันนะ ที่เขาหายไปที่เขาห่างไปอะค่ะ เขายังงอนคุณอยู่ เขายังโกรธคุณอยู่ แต่ว่ายังคิดถึงในตรงนี้ค่ะ รอเวลารอโอกาสกลับมาเคลียร์ใจกันนะ ยังไงแล้วเขาก็มองว่าถึงจะมีอุปสรรคมีปัญหามากแค่ไหนอะเขาก็ยังไม่สามารถจะปล่อยมือจากคุณได้หรอกค่ะ เพราะว่า ด้วยใจแล้วอะก็ยังรักยังผูกพันอยู่อะยังไม่อยากที่จะ จบยังไม่อยากที่จะ move on ในตอนนี้นะ ก็ปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นน่ะ ถามว่าเขาเข้าใจไหมเขาเข้าใจนะ เพียงแต่ว่า เขาก็ทำได้เท่าที่เขาทำได้อะค่ะ เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากไปกว่านี้ จะชัดเจนกับคุณในตอนนี้มันก็ยังเป็นไปไม่ได้ ระหว่างคุณกับเขาบอกเลยว่ามันยังพัวพันกันอยู่อีกนานอะด้วยพลังงานในตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของคู่กรรมอะค่ะ ที่สร้างกรรมร่วมกันมาตั้งแต่ชาติในอดีตอะนะ ในตอนนี้มาเจอกันมาพบกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เป็นการมาชดใช้กรรมต่อกันนะ ก็มองว่าที่ความรักไม่ราบรื่น มีอุปสรรคมีปัญหาไม่ลงเอย หรือรู้กระทั่งรู้ว่ามันไม่โอเค แต่ก็ยังคบยังไปต่อความสัมพันธ์นะคะ รักไปช้ำไปในตรงนี้ มันก็มาจากเรื่องของกรรมที่เคยทำร่วมกันมานะคะ ค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่าเขายังมีเรื่องโกรธมีเรื่องงอน แต่ก็เขาไม่ได้คิดที่จะ move on นะ แล้วก็ยังคิดที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไว้ค่ะ ยังไงแล้วบอกเลยว่า เดี๋ยวเขาก็จะรอเวลารอจังหวะนี่แหละค่ะ ที่จะกลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณจะตัดใจจากเขาได้ไหม The Empress ค่ะ Queen of Cup 9ไม้ค่อนข้างที่จะยากค่ะ เพราะว่าพลังงานความรักความมั่นคงมันชัดเจนมาก 5ดาบ ก็มีปัญหามีประเด็นกันอยู่บ่อยๆนะ 7เหรียญในหลายๆครั้งค่ะ คุณพยายามที่จะคิดทบทวนความสัมพันธ์เนาะว่าจะจบหรือว่าจะอยู่ต่อ แต่ว่าทุกครั้งคำตอบมันก็คือไม่สามารถจะตัดใจจากเขาได้ พลังงานของ9ถ้วยถ้าคุณรักใครแล้วคุณทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจค่ะในตรงนี้ ไม่สามารถจะตัดใจจากเขาได้ง่ายๆนะ เขามีคนอื่นอีกไหมคะนอกจากคุณ The Magician เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ คนคนนี้ เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีพลังงานดึงดูดเพศตรงข้ามนะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน เป็นคน friendly ค่ะ พลังงานของ The Hangman The Hangman นะคะ Strength ถามว่าเขามีคนอื่นไหม เขาไม่ได้มีคนอื่นหรอก แต่เขาเป็นคนมีเสน่ห์ ในตรงนี้สิ่งที่เป็นอยู่ที่เขาเป็นอยู่ณตอนนี้ก็คือวุ่นวายพอสมควรแล้วล่ะ เขาก็ไม่ได้อยากที่จะหาความวุ่นวายเพิ่มอะค่ะในตรงนี้นะ ค่ะ เรามาดูกันค่ะ อีกนานไหมคะที่จะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์รักสามเศร้านะ The Moon ค่ะ Queen of Swords Nine of Wands อีกนานค่ะที่จะหลุดพ้นนะ หรือยังไม่เห็นวี่แววว่าจะหลุดพ้นค่ะ เพราะว่ายังไงแล้วบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับใจคุณ ขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งของคุณนะในตรงนี้ พลังงานไม่ได้ขยับไปไหนเลย ยังคงวนเวียนอยู่กับเขา ยังไงแล้วใจคุณไม่พร้อมที่จะ move on หรอกค่ะ มันเหมือนความรักความผูกพันน่ะแล้วก็ ความรักที่ยังมีอยู่อะค่ะ ไม่สามารถที่จะตัดใจจากเขาได้ยังไงแล้ว ถ้ามันไม่สุดๆจริงๆ หรือไม่ใช่เขาที่จะตัดคุณจริงๆเนี่ย คุณก็ยังไม่สามารถจะตัดใจจากเขาได้นะคะ ในตรงนี้ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ 6 เหรียญค่ะ Nine of Cups 7 ไม้ Judgment 10 เหรียญ Eight of Cups The Empress 2 เหรียญค่ะ King of Cups Wheel of Fortune โอเคค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วยัง move on ไม่ได้ ยังตัดกันไม่ขาดค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาขอเคลียร์ใจ ขอโอกาสขอดีลนะ ในตรงนี้ค่ะ คุณจะกลับมา happy ending อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องของความหึงหวง มีประเด็นเรื่องของแบบ อาจจะมีความน้อยใจค่ะ การขอความชัดเจนจากเขา แล้วมันก็จะทำให้เกิดประเด็นเกิดปัญหากันได้นะ ค่ะ ในตรงนี้นะ เป็นไปได้ค่ะว่าเขาจะมีของขวัญให้กับคุณ หรือมีเรื่องเซอร์ไพรส์คุณก็เป็นไปได้เช่นกัน แต่ว่ามองว่าเป็นเรื่องดีๆ เป็นสิ่งดีๆนะคะ ในตรงนี้ หรืออีกในนึงค่ะ ในหลายๆคู่นะคะ ให้ระมัดระวังเนาะเรื่องการตั้งครรภ์นะคะ ถ้ายังไม่พร้อมในตรงนี้ต้องระวังให้ดี เพราะว่ามีพลังงานขึ้นมาค่ะ The Empress นะคะ 2 เหรียญ เหมือนคุณคาดหวังอะค่ะ คาดหวังให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ชัดเจนเนาะ อยากที่จะจริงจัง อยากที่จะชัดเจน อยากที่จะรักกันอย่างเปิดเผยค่ะ ค่ะ ในตรงนี้พลังงานความรักนะคะ การกลับมาคุยกลับมาเคลียร์ใจกันครั้งเนี้ย มันจะเหมือนกับดีขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นเนาะ แต่ก็ยังไงแล้วอย่างที่ Mika บอกนะว่าประเด็นปัญหาเรื่องความหึงหวง ยังไงแล้วมันทำใจไม่ได้จริงๆ สุดท้ายแล้วก็ยังมีการนอย การน้อยใจ การ เหมือนเป็นการประชดประชันกันนะคะ ที่จะทำให้เกิดปัญหาเกิดการทะเลาะกันได้นะ ในตรงนี้ก็ต้องระวังค่ะ พลังงานของ2เหรียญนะ ยังตัดกันไม่ขาด ไม่ว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามายังไงแล้วอ่ะ สุดท้ายแล้วตัดกันไม่ขาดค่ะ King of Cup Wheel of Fortune นะ ยิ่งรักเขามากขึ้นมากขึ้นทุกวันค่ะ ยิ่งคบยิ่งผูกพันนะ ในตรงนี้ค่ะ อย่างที่ Mika บอกเลยว่าพลังงานอ่ะ มันมีเรื่องราวไม่เข้าใจกันก็จริง แต่มันไม่ได้มีเรื่องราวของการ move on ขึ้นมา มันเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วยังไงเราก็คุยกันได้ เคลียร์ใจกันได้ หายโกรธหายงอนก็ กลับมาคุยกันใหม่ happy ending อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ แล้วว่าพลังงานในตรงนี้คุณกับเขานะคะ ยังวน loop การคบกันแบบนี้ไปแบบยาวๆนะ ยังไม่มีพลังงานของการ move on ค่ะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ยังไงแล้วตัวคุณเองนะคะ ก็ยังพัวพันอยู่ในความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเนาะยังไม่สามารถที่จะพาตัวเองก้าวข้ามและหลุดพ้นมาจากความสัมพันธ์นี้ได้ค่ะ ค่ะ ยังไงแล้ว Mika ก็ขอให้อุปสรรคปัญหาต่างๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ และกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ